ต่อไปต่อไป เรามาพูดถึงการสัญจรบนท้องถนนภายในเขต จังหวัดสกลนครของเราภายในหมู่บ้านแล้วก็ภายใน อ่าอำเภอภายในสถานที่ต่างๆนะครับ รถว่างไม่ว่างแล้วทีนี้ เราต้องเข้าใจรถเล็ก เห็นใจรถใหญ่รถใหญ่เห็นใจรถเล็กเหมือนเดิม เมื่อเราเป็นผู้หญิงขับรถยังขับไม่เก่งคำว่าเก่งนั่นนู่นครับ ปลายเมรุมาตรหมดแล้ว อย่าลืมนะครับ แล้วทีนี้ เรามาพูดถึงไอ้กลุ่มซอใส่เกือกแล้วเผือกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ อยากจะฟ้องคนนั้นคนนี้บางทีกูขี้เกียจทำคดีนะเว้ยผู้พิพากษาว่ากูจะได้สบายบ้างนะ นะ ดีกว่าจะมาทำคดี คนจังหวัดเดียวกันบ้านเดียวกันหรือคนในประเทศไทย หาเงินกับต่างชาติ ดีกว่าใช่ไหมครับดีกว่าจะมาหาเงินแบบง่ายๆจะไปฟ้องคนนั้นคนนี้สองแสนสามแสนใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับนั่นคือเรื่องจริงนะ ต่อไปเรามาเตือนผู้หญิงที่ใช้รถบนท้องถนน เมื่อถึงจุดคับขันรู้จักไหมครับ ไม่รู้จักเหรอเวลาอ่า เวลาอ่าเวลาอ่าเราเข้าจุดคับขัน เปิดไฟหมากไว้เลย นี่คือผู้หญิงใช้รถ ผู้หญิงใช้รถแล้วเวลา จอดซื้ออะไร หมากซ้ายหมากขวาหมากอะไรไว้ได้หมด แล้วเวลาจะเปิดแง้มประตูออกมาให้มองข้างก่อนไม่ใช่ว่าฮึม อ้าว แบบนี้มันก็ผิดแล้วครับเออเบิ่งกันดีๆเข้าจุดขับขัน กดสามเหลี่ยม นั่นละ เพิ่นจะได้รู้ว่าเราเป็นผู้หญิงขับ ไม่ใช่ว่าโคตรแมงก็ขับไปในเวลา